วิธีที่ 2 วิธีวัดจากกรดอะมิโน วิธีนี้จะละเอียดและลึกซึ้งกว่าวิธีแรก หลักการก็คือการกินอาหารที่มีกรดอะมิโนที่จำเป็น ให้ได้ครบตามปริมาณที่ร่างกายต้องการในแต่ละวัน ถ้าคุณดูคลิปตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ คุณจะได้ทั้งหลักการ เหตุผล และวิธีการ ในการกินโปรตีนให้ครบในแต่ละวันตามที่เซลล์ต้องการเลย เอาง่ายๆให้โฟกัสแค่กรดอะมิโนที่จำเป็นเท่านั้น ไม่ต้องไปสนใจชื่อมัน สนใจแค่ว่ามันมีทั้งหมด 9 ตัว และทั้งหมดต้องได้รับจากอาหารจากภายนอกเข้าไปเท่านั้น WHO หรือองค์การอนามัยโลกแนะนำให้กินกรดอะมิโนที่จำเป็นและกึ่งจำเป็น ตามตารางที่ผมสรุปมาให้ ท่านที่เริ่มดูแลตัวเองก็จะเริ่มรู้ว่าร่างกายต้องการโปรตีนในทุกๆวัน พอเริ่มศึกษาต่อก็จะเริ่มรู้ว่าเมื่อร่างกายขาดโปรตีนผลจะเป็นยังไง พอเริ่มศึกษาต่อลึกขึ้นไปอีกระดับหนึ่งก็จะเริ่มรู้ว่าเมื่อร่างกายได้รับโปรตีนเกินกว่าที่ร่างกายต้องการ จะมีผลเสียอะไรบ้าง สุดท้ายก็จะมีคำถามว่า แล้ววันวันหนึ่งเราควรที่จะกินโปรตีนวันละเท่าไหร่ คลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับว่าในแต่ละวันเราควรที่จะกินโปรตีนวันละเท่าไหร่ เพื่อให้อิ่มระดับเซลล์ หมายความว่าไม่ใช่แค่เรากินโปรตีนอิ่มแค่ที่ท้องเราเท่านั้น เซลล์ซึ่งเป็นส่วนที่เล็กที่สุดของร่างกาย ยังได้กินโปรตีนอิ่ม ครบตามที่เซลล์ต้องการด้วย วิธีที่ 1 วิธีวัดจากน้ำหนักตัว วิธีนี้ใช้กันมานานแล้ว เป็นการเปรียบเทียบง่ายๆ ทุกวันนี้ก็ยังสามารถใช้ได้อยู่ หลักการก็คือการกินอาหารที่มีโปรตีนสูง เข้าไปให้ได้ตามสัดส่วนของโปรตีนที่มีในร่างกาย ร่างกายเรา 100% จะมีส่วนประกอบที่เป็นโปรตีนประมาณ 15% สมมุติเราหนัก 100 กิโล เราก็จะมีโปรตีนเป็นส่วนประกอบประมาณ 15 กิโล ทีนี้เราก็ต้องกินอาหารที่มีโปรตีนสูงเข้าไปให้ได้ตามสัดส่วน 15% นี้ไงครับ NIH หรือสถาบันสุขภาพแห่งชาติ แนะนำว่าควรกินโปรตีนวันละ 0.8 กรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม สมมติถ้าเกิดคุณหนัก 100 กิโลกรัม คุณก็ควรที่จะกินโปรตีนวันละ 80 กรัม คือเอา 0.8 คูณน้ำหนักตัวแล้วหน่วยเป็นกรัมนั่นเองครับ ทีนี้เราก็เอาโปรตีนหน่วยเป็นกรัม เป็นเป้าหมายในการกินในแต่ละวัน ถ้าคุณกินเนื้อสัตว์ คุณก็ควรที่จะกินไก่ หมู เป็ด ไข่ กุ้ง หอยปูปลา น้ำหนักรวมให้ได้เท่ากับที่เอา 0.8 คูณเมื่อกี้ ถ้าคุณกินเจ วีแกน มังสวิรัติ คุณก็ควรที่จะกินเห็ด ถั่ว ธัญพืช เต้าหู้ น้ำหนักรวมให้ได้เท่ากับที่เอา 0.8 คูณเมื่อกี้ วิธีที่ 2 วิธีวัดจากกรดอะมิโน วิธีนี้จะละเอียดและลึกซึ้งกว่าวิธีแรก หลักการก็คือการกินอาหารที่มีกรดอะมิโนที่จำเป็น ให้ได้ครบตามปริมาณที่ร่างกายต้องการในแต่ละวัน วิทยาศาสตร์สมัยแรกๆทำให้เรารู้ว่าร่างกาย 100% จะมีโปรตีนเป็นส่วนประกอบประมาณ 15% วิทยาศาสตร์สมัยถัดมาทำให้เรารู้ว่าโปรตีนที่เรากินเข้าไปแล้วไม่สามารถเอาไปใช้งานได้ทันที ต้องย่อยให้เป็นโปรตีนตัวเล็กๆหรือกรดอะมิโนก่อน กรดอะมิโนทั้งหมดมี 22 ตัว แบ่งเป็นกรดอะมิโนที่จำเป็น 9 ตัว กรดอะมิโนที่ไม่จำเป็น 7 ตัว และกรดอะมิโนที่จำเป็นแล้วแต่คนอีก 6 ตัว กรดอะมิโนที่จำเป็นก็คือกรดอะมิโนที่ร่างกายต้องกินจากอาหารภายนอกเข้าไปเท่านั้น เพราะร่างกายไม่สามารถสร้างขึ้นมาเองได้ กรดอะมิโนที่ไม่จำเป็นก็คือกรดอะมิโนที่ร่างกายสามารถสร้างขึ้นเองได้ ถ้าได้รับก็ดี ถ้าไม่ได้รับก็ไม่เป็นไร และสุดท้ายกรดอะมิโนที่จำเป็นแล้วแต่คน คือแต่ละเพศแต่ละวัยอาจจะจำเป็นต้องได้รับกรดอะมิโนตัวนี้ แล้ววิทยาศาสตร์สมัยใหม่ก็เข้าไปเรียนรู้อีกว่ากรดอะมิโนตัวไหนทำหน้าที่อะไร มีผลยังไงต่อร่างกาย วันนี้ผมยกตัวอย่างมาให้ดูคร่าวๆนะครับ ถ้าท่านไหนสนใจก็สามารถเอาไปศึกษาต่อได้ สีเหลืองก็เกี่ยวกับการสร้างพลังงาน สีเขียวก็เกี่ยวกับเป็นตัวสร้างสารสื่อประสาทที่สมอง สีน้ำเงินก็เกี่ยวกับการสังเคราะห์การสร้างกลูตาไทโอน สีน้ำตาลก็เกี่ยวกับการบริหารจัดการไนโตรเจนในปัสสาวะ สีแดงก็เกี่ยวกับการบริหารจัดการความเป็นกรดเป็นด่างในเนื้อเยื่อ สีน้ำเงินเข้มหมายความว่าเป็นตัวสร้างเนื้อเยื่อ cell membrane และสุดท้ายสีม่วงก็เกี่ยวกับการสร้างคอลลาเจนนั่นเองครับ เอาง่ายๆให้โฟกัสแค่กรดอะมิโนที่จำเป็นเท่านั้น ไม่ต้องไปสนใจชื่อมัน สนใจแค่ว่ามันมีทั้งหมด 9 ตัว และทั้งหมดต้องได้รับจากอาหารจากภายนอกเข้าไปเท่านั้น WHO หรือองค์การอนามัยโลกแนะนำให้กินกรดอะมิโนที่จำเป็นและกึ่งจำเป็น ตามตารางที่ผมสรุปมาให้ ทีนี้เราก็เอามาเทียบกันกับอาหารตามธรรมชาติที่เรากินเข้าไป สมมติว่าคุณหนัก 50 กิโลกรัมนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่กินเนื้อสัตว์ การที่คุณกินไก่ 100 กรัม ก็ได้กรดอะมิโนที่จำเป็นครบทุกตัว เกินเลยด้วยซ้ำ ถ้าคุณกินหมู 100 กรัม ได้กรดอะมิโนที่จำเป็นไม่ครบ มีแค่ 3 ตัวเท่านั้นที่ครบ คือฟีนิลอะลานีน ไทโรซีน และทริปโตฟาน ถ้าคุณกินเนื้อวัว 100 กรัม ได้กรดอะมิโนที่จำเป็นครบทุกตัว ก็เกินพอๆกับกินไก่เลย ถ้าคุณกินไข่ 100 กรัม หรือประมาณ 2 ฟอง ได้กรดอะมิโนที่จำเป็นไม่ครบสักตัว แต่ก็เกินมาเกือบ 70% ละ ถ้าคุณเป็นคนที่กินเจ กินวีแกน หรือมังสวิรัติ การที่คุณกินเต้าหู้สัก 100 กรัม ได้กรดอะมิโนที่จำเป็นไม่ครบสักตัว แต่ก็ได้มาสักประมาณ 50% ละ ถ้าคุณกินเห็ด 100 กรัม ได้กรดอะมิโนที่จำเป็นไม่ครบสักตัว ได้มาสักแค่ 10% เอง ถ้าคุณกินถั่ว 100 กรัม ได้กรดอะมิโนที่จำเป็น 4 ตัว นอกนั้นไม่ครบ แต่ก็ได้มาสัก 50% ละ ถ้าคุณกินธัญพืช ได้กรดอะมิโนที่จำเป็น 3 ตัว นอกนั้นไม่ครบ แต่ก็ได้มาสัก 70% ละ สรุปสุดท้ายสำหรับท่านที่กินเนื้อสัตว์ในแต่ละวันคุณควรที่จะกินหมู ไก่เนื้อวัว ไข่เป็ด กุ้งหอยปูปลา วันหนึ่งให้ได้ปริมาณสัก 100 ถึง 200 กรัม ขึ้นกับน้ำหนักตัว ขึ้นกับกิจกรรมทางกาย กินมากไปก็ใช่ว่าจะดี กินน้อยไปก็ใช่ว่าจะดี ผมเคยทำคลิปว่าการที่กินโปรตีนเกินกับกินโปรตีนขาด จะมีผลยังไงกับร่างกายบ้าง สำหรับท่านไหนที่สนใจสามารถไปดูรายละเอียดตามคลิปนี้ได้ครับ ถ้าคุณกินเจ วีแกน หรือมังสวิรัติ คุณก็ควรที่จะกระจายการกินโปรตีนออกไปให้หลากหลาย กินถั่วหลากสี กินธัญพืช กินเห็ดหลายๆแบบ กินเต้าหู้ เพื่อให้ร่างกายได้รับกรดอะมิโนที่จำเป็นครบ ปริมาณก็ประมาณ 100-200 กรัม ขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัว ขึ้นอยู่กับกิจกรรมทางกาย ถ้าคุณดูคลิปตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ คุณจะได้ทั้งหลักการ เหตุผล และวิธีการ ในการกินโปรตีนให้ครบในแต่ละวันตามที่เซลล์ต้องการเลย พอคุณมีความรู้และหลักวิทยาศาสตร์เอาไว้อ้างอิง คุณจะได้เอาไปใช้ดูแลตัวเองได้ถูกต้อง ไม่ว่าการจะเลือกกินอาหารตามธรรมชาติ หรือการเลือกกินอาหารเสริม ไม่ต้องคอยรับปลาจากใคร เพราะคุณรู้วิธีการหาปลาด้วยตัวเองแล้ว เวลาเลือกกินอาหารตามธรรมชาติ ก็เลือกกินได้ถูกต้องครบถ้วน เวลาเลือกกินอาหารเสริม ก็เลือกกินได้ถูกต้องครบถ้วนสำหรับท่านที่มองหาอาหารเสริมโปรตีนเพื่อให้ร่างกายได้รับครบในแต่ละวัน ลองกดดูรายละเอียดตามลิงก์ใต้คลิปนี้ดูครับ โปรตีนนี้ถูกคิดค้นและพัฒนาโดยผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลสุขภาพและการป้องกันโรคทำให้ไม่ใช่ได้รับแค่โปรตีนครบตามที่ร่างกายต้องการเท่านั้น ยังมีกรดอะมิโนที่จำเป็นครบ มี branched chain amino acid ช่วยสร้างกล้ามเนื้อและเผาผลาญพลังงาน ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระหลากหลาย ช่วยยับยั้งการเสื่อมชราของร่างกาย ยังมีวิตามินและเกลือแร่ที่คนส่วนใหญ่มักขาด คือวิตามิน D3 วิตามิน B12 ธาตุเหล็ก และโครเมียม ยังมีพรีไบโอติกช่วยทำให้ระบบภูมิต้านทานของร่างกายแข็งแรง ที่สำคัญคืออร่อย รสชานมไข่มุก ไม่มีน้ำตาล ไม่มีกลูเตน ไม่มีนม ไม่มีไขมันดัดแปลง ไม่มีไขมันอิ่มตัว ไม่มีคอเลสเตอรอล และปราศจากพืชดัดแปลงพันธุกรรม สรุปคือเราได้กินทั้งของอร่อย และเซลล์ได้กินสารอาหารที่เซลล์ต้องการ